วันนี้มาพูดถึงเรื่องการประกาศงบการเงินของหุ้นอเมริกากันบ้างครับ ว่าเราควรที่จะต้องทำยังไงกับมันดี เมื่อก่อนผมเคยที่จะถือหุ้นผ่านวันที่มันประกาศงบเนี่ยบ่อยครั้งมากเลย และมันก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันก็คือบางทีหุ้นเนี่ยมันขึ้นกระโดดขึ้นไป 15% หรือบางทีมันตกลงมา 8% เลยมันก็มีโดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนการเสี่ยงดวงไปเลยนะครับว่าการที่เราจะถือผ่านวันที่ประกาศงบการเงิน เราจะอยู่รอดได้แค่ไหน หรือว่าเราควรที่จะต้องคัดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ตามพื้นฐานแล้วเราก็สามารถบอกได้เลยใช่ไหมว่าเฮ้ยเมื่องบการเงินเนี่ยมันดี ราคาเปิดของหุ้นมันก็จะต้องบวกใช่ไหมและเมื่องบการเงินมันไม่ดี ราคาเปิดของหุ้นมันก็จะต้องลบ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันคือ basically นะสำหรับหุ้นอเมริกาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือบางทีประกาศงบออกมา โอ้โหกำไรเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยกลับตกลงไปเยอะมาก และมันก็มีหลายครั้งนะครับที่บริษัทนั้นเนี่ยสมมุติว่าเขาสามารถทำงบการเงินเติบโตได้ 4 ไตรมาสติด และไตรมาสที่ 5 เนี่ยมันก็ยังเติบโตอยู่ แต่ว่ามันเติบโตลดน้อยลง กลายเป็นว่าราคาหุ้นตกลงมาแบบ 10% เลยก็เป็นไปได้ ทั้งที่งบการเงินยังเติบโตนะครับ มันบอกได้หลายอย่างเลยนะครับ การที่งบการเงินประกาศออกมาว่ามันเป็นบวก แต่ว่าราคาหุ้นกลับสะท้อนออกมาในทางลบ มันฟังดูเป็นแบบเฮ้ยอะไรวะ มันดูไม่ใช่เลยอะ่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูไปได้ดีใช่ไหม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ได้หลายทางเลย อย่างเช่นว่า งบการเงินที่ประกาศออกมาแล้ว อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เจ้าใหญ่หรือว่านักลงทุนรายใหญ่เขารู้นะ เขาอาจจะมารู้อะไรในสิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้ กลายเป็นว่าเขาก็ค่อยทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันตกลงไปเยอะมาก หรือถึงแม้ว่าบริษัทเนี่ยจะทำกำไรได้ดี แต่ว่าไม่เท่ากับที่นักคาดการณ์หรือว่านักลงทุนส่วนใหญ่คิดไว้นะ มันก็จะทำให้ราคาหุ้นตกลงไปได้เช่นเดียวกัน หรือในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนถึงงบการเงินไปเรียบร้อยแล้ว คือราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นไปแล้วแล้วงบการเงินมันเคลื่อนออกมาว่า เอ้ย ราคาหุ้นเนี้ยมันเท่านี้ แล้วงบการเงินเนี่ยมันออกมา เออ มันก็เท่านั้นแหละ กลายเป็นว่าคนมันก็ไปขายทำกำไรทำให้ราคาหุ้นมันตกลงมานะครับ อย่างเงี้ยเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า เมื่อมันประกาศงบออกมาแล้ว ราคาหุ้นมันจะบวกหรือมันจะลบ ต่อให้งบการเงินมันดี มันก็อาจจะลบได้ หรือต่อให้งบการเงินมันไม่ดี มันก็อาจจะบวกได้เหมือนกัน กลายเป็นการเสี่ยงดวงอย่างที่บอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหุ้นที่ทุกคนรู้จักกันให้ดูนะครับ อย่างเช่น Netflix เนี่ย ตอนปีที่แล้ว ทุกคนคิดว่า Netflix จะได้ผลประกอบการที่ดีมาก เนื่องจากเกิดโควิดนะครับทำให้ทุกคนที่เกิดการ work from home เนี่ย มีการเข้าไปซื้อใช้บริการกับ Netflix กันมากขึ้นทำให้ดูหนังมากขึ้น Netflix จะต้องมีกำไรมากขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมทำให้ทุกคนเนี่ยคิดกันแบบนั้น ซึ่ง Netflix เขาทำได้จริงๆ แต่ว่าการคาดการณ์ของนักลงทุนเนี่ยเขาคิดว่ามันจะทำได้มากกว่านั้น ทั้งๆที่ประกาศงบออกมาแล้ว Netflix สามารถที่จะพัฒนาหรือมี growth เพิ่มขึ้นถึง 40% จากปีที่แล้ว แต่ว่า ยังไม่เท่ากับที่นักคาดการณ์คาดไว้นะครับทำให้ราคาหุ้นของปีที่แล้วในช่วงไตรมาส 2 กับไตรมาสที่ 3 เนี่ยตอนประกาศงบออกมา ราคาหุ้นตกลงไปถึง 7% และลองคิดสภาพว่าถ้าเราซื้อผ่านไปช่วงนั้น เราอาจจะได้กำไรอยู่ 7-8% กำลังสบายใจเลย แล้วพอมันผ่านช่วงประกาศงบไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็กลับไปที่เท่าทุน หรือบางทีเนี่ยขาดทุนเลยด้วยซ้ำนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือถ้าเกิด ใครที่มีหุ้นตัวนั้นอยู่ แล้วมันก็กำลังจะประกาศงบเนี่ย ถ้าหุ้นตัวนั้นเรามีกำไรอยู่ เราอาจจะลดสถานะหุ้นลงมาเหลือครึ่งหนึ่งหรือขายทำกำไรไปก่อนครึ่งหนึ่งและให้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันทำการสวิงราคาของมันไป หรือถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้กำไรเลย หรือแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือขาดทุน ผมแนะนำว่าให้ออกจากหุ้นตัวนั้นก่อน แล้วก็ไปหาจังหวะเข้าซื้อใหม่นะครับ เพื่อที่จะปกป้องเงินทุนของเราและป้องกันความเสี่ยงของการขาดทุนในหุ้นของเราได้นะครับ สามารถติดตามผม InvestorSoul ได้ทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ ถ้าใครดูทาง Facebook ฝากกดไลค์กด Follow ด้วย และถ้าเกิดใครดูทาง YouTube ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ